คำใหญ่ๆเลย เอา สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยังเนาะครับ มากินซอยจุ๊กับ นี่ ทีเด็ดคือลาบ โอ้ เทลงไปเลย นี่ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ลาบขมๆ เต็มถาด โลหนึ่ง เอ้า บาดนี้ มีซอยจุ๊ด้านหลังจักหน่อย แล้วครับพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลเนาะครับ เห็นคลิปนี้ก็มาแซ่บๆนำกันครับผม เอาลงมือเลยนี่ โอ้ย พริกพร้อม นี่ เปิดติบข้าวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้อง ติบข้าว ข้าวเต็มติบ พริกบ่เผ็ดโรยเข้าไป นี่ พริก เอา จัดลงมือ
ที่เราลูก
เอา อยากให้เปิดงานก่อนนะสัตว์ เอา คำแรกครับพี่น้อง ยุบคำใหญ่ๆนำกันเลย
ทำมาเนาะ
เสียงบ่ ยับใส่ ยับใส่ อู้เข้ามาอีก
มา มา สุดยอดลูก
แซ่บบ่
บ่ต้องเว้าหลายจะห่างครับ หิวข้าวแฮงมื้อนี้ <laughs> ขั่วหนูนี่มื้อใดเด้เนาะ สิได้เอามาลงให้พี่เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขั่วหนูใส่น้องเนยกินขั่วหนูเนาะ แซ่บๆเนาะ กำลังตามหาอยู่ <laughs> เอา บักแตงก่อน เอา ผ่าเครื่องก่อนเนาะ แตงก็คือสิแม่นบักแตงสุกคือพี่น้องเอ้ย
แมวซอยจุ๊
แบบขมอำดำเนาะ
ขมลำดีบ่ ซดเอาอยู่บ่เนย ซดเอาบ่ อ๋อ ขยายเอาอีกเนี่ย แบบหลาย เคลียร์ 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 อู้ ตับก็มีเลย หิวแฮงครับ มือตำกันสนั่นพรั่นพรืนเลย เป็นสันๆใส่ <laughs> นี่พี่น้อง มีตับนำ ตับก็หั่นใส่นำ ยุบลูกโดดเข้าไปพร้อม ผักกับผักแกล้มครับ เครื่องสวน สะระแหน่ หอมใบเป หรือว่าหอมเลื่อย หอมบัว ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ เป็นผักที่ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นเนาะครับว่าผักอีเลิศ แต่ภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่า
ผักคุณเลิศ
<laughs> ภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่าใบชะพลูเนาะครับเนาะ แต่ว่าน้องเนยว่าผักคุณเลิศ แบบแซ่บเนาะหน่อย เอ้า น้าบ่าวคนหล่อมาแล้ว มาครับ กินซอยจุ๊บ่
กิน กินแต่น้ำ
เบิ่งแต่ละคนพี่น้อง หิวแฮง
ได้
ถาดก็บ่ต้องจัด
มันออกแบบหวานๆ เนื้อมันหวาน
เนื้อมันสด เนื้อสดๆ ย่างผ่านหั้นเห็นงัวเพิ่นย่างอยู่ข้างทางก็เลยปาดเอาขา <laughs> เลยสดๆ เลย
ข้าวก็ฮ้อนๆ ได้ใจเนาะ ติล่ะ
มื้อใดก็งานแข่งเรือขึ้นมาละ
บ่ฮู้ แต่ฮู้แต่ว่าฮอดวันที่ 22
วันที่ 20 งานแข่งเรืออำเภอเขมราฐ วันที่ 20 ครับพี่น้อง
ฮอดวันที่ 22
ไผสิมาเบิ่งเด้อครับ มาเด้อ ยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้าง เผ็ดแซ่บ มันบ่เผ็ด เอ้า นาว่าครับ นี่หยัง ซ่อมรถติ แซ่บคักเว้ย มื้อนี้ลมบ่มีเลยครับพี่น้อง มิดอิงติ่งเลย ขี้ฟ้าก็บ่ไหลเลย พริกนี่ยอมแล้ว เอาไว้ก่อน เอา หยุมหยุม เอาห่อนำ เอาอยู่ ทำยังไง
แบบเผ็ดสะใจ
เผ็ดอยู่บ่
เผ็ด
ใส่น้ำนี่ แม่กินบักพริกลงไปก่อน
จับ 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 เนยว่าเผ็ด ห่วย ก็ยังเข้าไปไหนล่ะ พี่ บักหลายหนึ่งมันก็คือเอาไปเสื่องไว้ หืม <laughs> น้องเนย บ่เบิ่งกล้องซอยป๋าเลย นี่ฮอดตับครับพี่น้องพี่ ตับอยู่ด้านหน้า ตับ คำใหญ่ๆ หน่อย เอา โอ้ นั่นยุบถูก พริก
เป็นไง
เอาออก เฮ้ย หนูสิยุบถือมัน มันเผ็ด สาวน้อยร้อยเอ็ดครับ คันว่าเผ็ดก็แฮงจ้ำแจ่วใส่นำ จักว่าเผ็ดจักว่าหยัง แต่ว่าเผ็ดเผ็ดจ้ำแจ่ว
อืม
งามเด้
อยู่ข้างหลัง
ทำพี่น้องเอ้ย ทำใหญ่ๆนำกัน
อืม
คำซ้ำบักตูม
กินของในบ่ น้องเนยก็พอต่อเด้อ นั่นไปเฮ็ดงาน เผ็ดแฮง ไปได้บ่
มาครับ สาวน้อยไปแล้ว สาวน้อยยังก่อน <laughs> นะ สาวน้อยร้อยเอ็ด สาวน้อยร้อยเอ็ดว่าเผ็ดว่าซั่น กินบ่ได้อีกแล้ว สู้บ่ไหว แสดงว่าลาบนี้เป็นลาบแบบเผ็ดนรกแตก บ่เผ็ดพอดีเนาะเนยเนาะ มันจะแซ่บเนาะ งับเข้าห้องแบบ บ่ได้เผ็ดพอดีพี่น้องเลย มันจะแซ่บ กัดบักพริกใส่ตื่มพร้อม ยุบ เอ้ย ยุบคำใหญ่เลย เสียงบั้งไฟ
ขึ้นหลายบั้งเลย เพิ่นจุดเลยเนี่ย
แล้วมันจุดหยังบุ โค้ง โค้ง มากดมา กดมาไกลๆ มันอยู่บ่ถึง เนื้อโลหนึ่ง บอกเลยว่าบ่เผ็ด ขี้มูกสิย้อยเลย <laughs> ลืมผักกาด <laughs> สมบ่ ลืมผักกาดขาวครับพี่น้อง
ขนาดลืมตอนแรกยังแบบเต็มถาด
เนื้อออกหวานๆเนาะ นุ่มๆ แต่ว่าน้องเนยนี่ก็ ถ้าว่ากินดิบๆ น้องเนยก็สิบ่ค่อยเจริญปานใดอาหาร
เป็นหยัง
น้องเนยมักแบบสุกๆ คันสุกนี่ก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่งครับ ดิบก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่ผู้มักครับพี่น้อง พระจันทร์ขึ้นมาดิ พระจันทร์เสี้ยว
วันที่ 21 เห็นเขาเจ้าว่า มีอันนะ ดาว ดาวอีหยังเกาะ
ดาวล้อมเดือน เนาะ
ไม่เหมือนปะ
ฝนดาวตก มา
ดาวห้า <laughs> ดาวฮันเล่หรือดาวหางฮันเล่เนาะ มันสิตก
น้ำบ่สิ สุดยอดแฮงครับพี่น้อง เมนูนี่แซ่บคัก เต็มถาด ถาดก็เอาไปเสื่องไว้ซะวางหั่นนั่น <laughs> บ่ได้เอาออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำเนาะครับเนาะ ก็ลืมคิดพ้อไปว่ามันอยู่ไกลโพดนะครับพี่น้อง ครับ เหลือนิดหน่อยครับ ซ้ำบ่เหลือแล้วครับ บ่เหลือแล้วครับพี่น้องเอ้ย เบิดแล้ว มันค่ำค่อยลงมาแล้วพี่น้อง บั้งไฟขึ้นอีกแล้วครับ ก็สิคือเพลงเพิ่นว่าแล้วเนาะครับ ขอให้ฮักเฮาสูงขึ้นคือจั่งบั้งไฟ <laughs> เอาละครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็คือเก่าเนาะครับ ฝากพี่ต้อนน้อง พอหอมปากหอมคอเนาะครับ ก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกิน แล้วก็
น้องเนยค่ะ
น้องเนยด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย